มุมหนึ่ง ก็บ่ฮู้คือกันไปเลาะหาเบิ่ง ก็บ่เห็นเบิ่งอีกมุมหนึ่งนี่ มันจะแสบตาเนี่ยนี่ก็ เบิ่ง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 โอ้ยเพิ่น เหมือนมันจะลงมาจากใต้ฟ้าเลยโอ้โหดูดูดู พี่น้องเบิ่ง มันตกลง เออ มันตกลงนี่ยังบ่ตายเลย หาอยู่นี่หาอยู่นี่ อาจจะมืดไปหน่อยเด้อพี่น้อง อืมเบิ่ง เบิ่ง โอ้ยตาย หาสาเหตุบ่เจอเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล่นขึ้นไปเล่นไฟเบิ่งเห็นปะ เห็นไหมมันขึ้นไปเล่นไฟเห็นปะ มันโอ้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  แต่สันนิษฐานว่ามันอยู่ใต้ฝ้า เบิ่งเบิ่งแต่มันเข่าแต่ใส่ยังโมโหอยู่ มาเป็นเบื่อเลยเบิ่งเบิ่ง โอ้ยจ้าเบิ่งไปเบิ่งอีกก็บ่เห็น ยังหาบ่เห็นเลยเบิ่งโอ้โห เรามาเบิ่งเด้อมันว่ามันใจสายมันตกลงมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้สุดยอดเลยจ้าใครเคยเจออย่างนี้ช่วยบอกทีจ้าว่าฉันก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน โอ้สุดยอดเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งได้ยินเสียงผึ้งบ่ มันมาหลายเด้ทุกมือเลย โอ้โหมันมาจากไส เบิ่งดิ มันแสงไฟมันจ้าพี่น้อง โอ้คนทายหัวจะทายใส่แบบ มาประมาณสามสี่เดือนละ เออมันแรง เบิ่งมาพี่น้องมา ไอ้ซอยไหนแน่เบิ่งมันมาจากไสเบิ่งมา โอ้โหเป็นเพียบเลย เห็นไหมพี่น้อง มันมาเล่นไฟทุกมือทุกเสาร์เด้ เออ โอ้ตาย เสียง บ่หูมันมาจากไสเบิ่ง เบิ่งดู โอ้สงสัยมันมาจากใต้ฝ้า นำมาแล้วนะคะ โอ้ว่าหลายค่ะ โอ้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  สงสัยเบิ่งเบิ่ง โอ้โอ้หลายค่ะ มาทุกเสาร์ ถ่ายแนวนอนมาได้ไหมเนาะโอ้ถ้าต้อง เออ เล่นไฟ ว่าจะเห็นไฟเนาะซอยบอกเนี่ย นี่ละมันมาประมาณ สองสามเดือนละเบิ่งเบิ่ง เห็นว่าพี่น้อง เออไม่เคยเห็นเลยผึ้ง เบิ่งผึ้งทำรังแต่บ่มีรังเด้พี่น้อง มันมาสอบมาเล่นไฟเบิ่ง เบิ่งหลายคักเออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่จะเวียนหัวเด้อกล้องถ่ายบ่ถนัด เห็นบ่เห็นบ่ โอ้คักเบิ่ง เบิ่งเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันตกลงจากป่านเด้อ ให้มีวิธีแก้เบิ่งเด้อ เอออยากหูมันมาจากไสเหมือนกันนะ หารังอยู่ในบ้านก็บ่มีเด้อพี่น้อง ให้มันสอบมาเล่นไฟเบิ่งเด้อ พี่น้องมา โอ้โหคัก เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งเบิ่ง ยังไปหาทีมามันมาจากไสยังบ่เห็นเลยดูดิ ที่แรกว่ามันอยู่ใต้ฟ้าเด้ เออ อย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อถ่ายก็บ่เป็นดอกสิมันสูง เห็นบ่ ฝ้าเปิดไฟบ่พี่น้องมา โอ้ยตายตายตาย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวมาถ่ายตอนมันตกเด้อ มันตกลงพื้นโอ้ยเพียบเลย เอาพี่น้องมา ขอโทษขออภัยเด้อ มันเบิ่งบ่เห็น เห็นบ่ปะ นี่สว่างเปิดไฟเบิ่งมา โอ้ยตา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 ย โอ้ หลากหลายเลย เอามาทางเห็นพี่น้องเอา ปวดหัวเลยเวียนหัวเลยเรียกว่ากันเด้อเด้อ เบิ่ง โอ้สุดยอดเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไต่มันเบิ่งมาเห็นไฟมันส่อง ได้ยินแต่เสียงกับหัวเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ใครเคยเห็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันตกเด้อหลายโพด นับเป็นศพเป็นต้องปิดไฟ เอาดอกอื่นมันมันจะไปบ่ เบิ่งมืดตึ๊ดเลยเห็นบ่ แต่มาตะกี้ไฟมันสว่าง มองบ่เห็น เบิ่งข้าวนี่ มืดตึ๊บเลย เอาไปที่เดี๋ยวเนาะเห็ดเนาะ เบิ่ง ถ้าเปิดดอกที่ถ้าเปิดตะกี้มันสว่างเกินลองปิดไฟเบิ่ง ลองปิดไฟเบิ่งมึง ก็หลายโพดเบิ่งเห็นบ่ เออใส่น้ำพี่น้อง มันถึงจะออกจากบ้านได้เบิ่งต้องเปิดประตูเลยหน้าต่าง เดี๋ยวห้ามมาเบิ่งเด้อ กล่องสั่นไปหน่อยเด้อพี่น้องตะกี้ เบิ่งมันออกไปเลยมันก็ไปเล่นดอกที่มีไฟต่อเบิ่งเต็มฟ้าเลย เบิ่ง มันก็มาเกาะทางที่สว่างสว่างเบิ่งเด้อ ดูดิ เต็มเลยเบิ่งดูพี่น้อง เขาเรียกผึ้ง บุกรัง มันหาทางออกแต่ค่ะเบิ่งเด้อ บ่ได้เฮ็ดหยังมันเด้นี่ มันจะเฮ็ดใส่กับมันดีเนาะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมันหาทางออก มันคิดว่าแสงสว่างก็เปิดหน้าต่างให้มันออกอยู่เด้ แต่ตอนกลางเว้นก็บ่มีเด้มีแต่ตอนเช้า มันไปอยู่ใส่จักมานี่ มองพี่น้องบ่ โอ้ย ตอนตกยังมองบ่เห็นเด้อ มันยังบ่ตก เห็นปะตกแล้วพี่น้อง เบิ่ง มันนี่หลายที่สุดเลย ป๊าดโตเบิ่งพี่น้อง มันลงมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยยางบ่ได้ดอกนี่ มันตอดเอาเบิ่ง โอ้นี่ก็มองไปเห็นแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยแล้วมันสว่าง มันลงมาตัวเหรียญดอกได้เปิดไฟมามันหู เอาพี่น้องมา โอ้ตายตายตายยางบ่ได้ดอกไปเอาเกลือไปใส่เด้อนี่ผึ้งตอดเด้อนี่ พี่น้องแค่นี้ก็เด้อขอเก็บความสะอาดผึ้งก่อนเด้อบ่ไหวว่าจะโดนตอดเด้อเฮ็ดกับข้าวยางเข้าบ้านบ่ได้เลยเบิ่ง เห็นบ่บ่แม่นแมงวันเด้อเผึ้งเด้อ บ่แม่นแมงวันเด้อพี่น้องเบิ่ง ได้ยินเสียงมันบ่ โอ้ตายตายตาย อยู่บนโต๊ะนี่เบิ่งเริ่มลงแล้วเห็นบ่ ผึ้งเห็นบ่ โอ้ตาย เดี๋ยวเก็บความสะอาดก่อนเก็บกวาดเบิ่งจะได้หลายปานใดเบิ่งเด้อเด้อจะได้ถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่ กวาดเข้ามาได้เด้นี่เห็นบ่ เห็นบ่ยังดิ้นๆอยู่เนี่ยมันบ่ตายดีเห็นบ่มันตกลงมาเองเนี่ยนี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง กวาดแล้วเปิดไฟในนั้นบ่ได้เลยเบิ่ง โดนมันต่อยไปเลยเด้นี่ นี่นี่เริ่มโดนเห็นบ่พิษมันเห็นบ่พิษมันมือมัน เห็นบ่มือ โอ้ย เบิ่ง ประกล้ากวดเลยเห็นบ่รอยต่อต่อกวดลงมาเบิ่ง ข้างนอกเลยข้างในเปิดไฟบ่ได้เลย มันบ่ฮู้มันจะออกหรือมันบ่มีรังได้มองบ่เห็นรังเลย แต่เวลาตอบเปิดไฟอยู่ในบ้านแต่ข้างนอกบ้านมันเปิดมันก็บ่มีเด้ เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่ง บ่ฮู้มันเป็น พันโตร้อยโตก็บ่แม่นดอกนี่ หลายโพดนี่หลายรอบแล้วเด้นี่ อันนี้ดอกได้เปิดมามันก็มาเพียบเลย อันนี้กวาดยังบ่หมดเด้นี่อีกชั้นสองยังไม่ได้กวาดเด้นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เต็มเลยเห็นบ่บ่แม่นแมงวันได้ผึ้งเด้อ ผึ้งต่อยเนี่ยไม่ใช่ผึ้งมานะ เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยอันหยะอยู่ดิ นังสั่นโดนต่อยไปนี่เจ็บหลาย ใครมีเรื่องตอนเนี้ยโดนผึ้งต่อยนี่เบิ่งเบิ่ง บ่มีวิธีแก้เลยมีแต่วิธีเปิดไฟเสร็จมันก็ตกลงมาตายเองพี่น้อง ประมาณสามสี่เดือนน่ะถ้าจำบ่ผิด หารังก็หาบ่เจอ เบิ่ง เห็นบ่ มันหลายโพดอีหลีเลย เห็นบ่ เดี๋ยวไปขนาดกวดยังมาหมดเด้นี่ เบิ่งเบิ่ง แต่อยู่ข้างนอกบ้านมันก็บ่มาเลยมันอยู่แต่ในบ้านแต่เฮาหารังบ่เจอ โอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่คือผึ้งนะคะที่ต่อยคนนะคะ ที่มีรังนะคะ แต่เพียงว่าเราหารังไม่ได้ไม่เจอ มันชอบมาตอนเปิดไฟค่ะ แล้วก็มาตอนเช้ากับตอนเย็น แต่เมื่อเช้านี้เปิดดอกไหนมันก็มาทุกดอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องกวาด บ้านใครเจออย่างนี้บ้างคะ ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่หารังไม่เจอ สันนิษฐานว่ามันอยู่ใต้ฝ้าค่ะ ประมาณ สามสี่ เดือนละ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะ มองเห็นเมื่อตอดนี่ โอ้โห ดูดูดิค่ะ ไม่ใช่แมลงวันนะคะ ผึ้งเหรอดู เยอะมากเลยค่ะ บ้านใครเจออย่างนี้คะเนี่ย ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ ดูดิๆยังกวาดมาไม่หมดนะคะ นี่เอาลงมากวาดไปก่อน แต่ดูดิก็ว่ากวาดหมดจะเยอะขนาดนี้ไหมหรือว่ายังไง เรารอดูกันก่อนค่ะ